สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการปากท้องต้องรู้ค่ะอยู่กับเราสองคน
ปากท้องต้องรู้ครับ
เช่นเดิม เช่นเคยค่ะ ดิฉันแนสที่คำพรอยู่กำเนิดค่ะ
ผมเต๋อภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ครับกับรายการที่ดูแล้วรวยต้องตวยกับแนทครับ
ทักทายกันเช้าวันศุกร์ค่ะ 29 พฤษภาคม 2563 ค่ะ
และใครๆก็ดูช่อง 8 กดเลข 27 นะครับรวมทั้งรับชมได้ทาง Facebook Live และ YouTube ข่าวช่อง 8 ครับแล้วก็ SMS 4747 888 ส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะครับฝากร้านมาได้แนะนำที่กินที่เที่ยวอาชีพที่น่าสนใจมาบอกกันได้ผ่านหน้าจอช่อง 8 ครับ
ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ใครวางแผนจะไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าคือเริ่มผ่อนปรนกันเนอะออกไปกินข้าวนอกบ้านได้มากขึ้นไปเดินห้างกันได้แล้วก็บางที่เที่ยวพวกตลาดอะไรต่างๆก็เปิดกันละที่สำคัญคือมันเป็นแบบอารมณ์ศุกร์เสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนด้วย
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
หลายคนเงินเดือนออกวันนี้แต่หลายคนก็อาจจะยังคงอยู่ในวิกฤตเนอะเคยมีงานทำตกงานหาอาชีพใหม่ถ้ายังนึกไม่ออกไม่เป็นไรเราให้กำลังใจแล้วก็มีตัวอย่างแรงบันดาลใจเอามาฝากกันว่าเอ๊ะแต่ละคนเนี่ยเขามีลู่ทางปรับกันยังไงให้ประคองชีวิตในช่วงนี้กันได้
ครับ ใช่ครับผมตามสไตล์ของปากท้องต้องรู้ที่ทำกินก็ได้ทำขายก็รวยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้อากาศมันร้อนจัดคุณผู้ชมขากินแค่น้ำเปล่าบางทีมันไม่สดชื่นพออยากได้อะไรเพื่อสุขภาพใช่ไหมคุณผู้ชมเชื่อไหมมันมีอันนี้ด้วยน้ำผักบุ้งอินทรีย์กินแล้วดีต่อสุขภาพกินแล้วก็สดชื่นด้วยนะคะคือคนที่เป็นสายสุขภาพนะอยากจะให้ลองกันผักบุ้งปกติดิฉันคิดถึงอะไรผักบุ้งผัดไฟแดงหรือไม่ก็แกงส้มใส่ผักบุ้งแต่วันนี้ค่ะจะพาไปรู้จักกันนะอยู่ที่จังหวัดอ่างทองเป็นเกษตรกรจากอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองเขาปลูกผักบุ้งจีนนะเนื้อที่กว่า5ไร่และเขาจะแปรรูปเป็นสิ่งนี้ค่ะน้ำผักบุ้งอินทรีย์คือทำไมต้องทางเขาบอกเพิ่มมูลค่าหรือว่าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านมันขายได้แพงกว่าเดิมนั่นเองค่ะ
แต่คุณค่าอาหารก็ไม่ได้เนาะ
ซึ่งคุณสิริวัลสิงโตครับบอกว่าน้ำผักบุ้งอินทรีย์เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรช่วยบำรุงสายตาบำรุงสมองลดน้ำตาลแล้วก็คอเลสเตอรอลในเลือดด้วยแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งแล้วก็ลดโอกาสการเกิดมะเร็งด้วยครับ
เขาทำเป็น2สูตรนะน่าสนใจเนี่ยสูตรแรกเอาผักบุ้งจีนอายุ1เดือนมาต้มกับน้ำเปล่าผสมกับน้ำตาลอินทรีย์แล้วก็สูตรที่2เนี่ยจะเอาผักบุ้งต้มกับน้ำเปล่าแล้วก็ผสมกับหญ้าหวานขายส่งเผื่อใครรับไปขายนะขายส่งขวดละ8
ครับ
บาทถ้าขายปลีกก็12 บาทนะคะแล้วก็นอกจากน้ำผักบุ้งมีสบู่ด้วยอะ
ฮะ
สบู่ผักบุ้งจีน
พูดเป็นเล่น
จริง
ไหน
เนี่ยเดี๋ยวดูภาพกันเนี่ยเขากำลังทำอยู่ด้วยมั้งเนี่ย
สบู่ผักบุ้งจีนเนี่ยนะ
ใช่คือเราเคยเล่าให้ฟังว่ามีสบู่น้ำนมแพะใช่ไหมสบู่สมุนไพรแต่วันนี้ค่ะผักบุ้งจีนก็สามารถเป็นสบู่ได้เหมือนกันถ้าเป็นสบู่เนี่ยขายส่งก้อนหนึ่ง45 บาทนะคะใครสนใจอุดหนุนสั่งกันได้แล้วก็คุณผู้ชมเห็นไหมอยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์เนอะ
ครับ
ผักบุ้งไม่มีใครคิดหรอกจะเป็นสบู่หรือเป็นน้ำปกติเรากินอย่างที่บอกกินเป็นกับข้าวกันนั่นเองนะคะใครสนใจกับที่นี่เลยนะคะอ่างทอง
ครับ
Facebook นี้ค่ะอาณาจักรผักบุ้ง อาณาจักรน้ำผักบุ้งออร์แกนิกฟาร์มนะพิมพ์คำนี้อาณาจักรผักบุ้งออร์แกนิกฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรนะ095 937 9914 ค่ะ095 937 9914 จากอ่างทองค่ะ
คือเข้าใจได้นะทำน้ำผักบุ้งอินทรีย์เนี่ยแต่โอ้โหถึงขนาดสบู่อยากรู้เหมือนกันนะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวไปดูการทำสบู่แล้วกันอยากจะรู้ว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงสรรพคุณจะเป็นยังไงด้วย
เนาะ แต่ว่าด้วยความที่ถ้ามองเป็นสมุนไพรก็ดีอยู่แล้วเนาะแล้วจริงๆแล้วน้ำผักสมุนไพรตอนนี้มันกลับมาได้รับความนิยมมากขึ้นคนเนี่ยมองหาอะไรที่แบบกินแล้วก็ได้ประโยชน์ต่อร่างกายด้วยเดี๋ยวต้องลองสักทีแล้วจะเป็นยังไง
ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่คุณผู้ชมมีความสุขแล้วก็โชคดีให้กำลังใจกันไปทั้งหมดนี้เรื่องราวจากเราสองคนนี่คือรายการปากท้องต้องรู้ค่ะ
รายการที่ดูแล้วรวยต้องตวยกับแนทครับ
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 9:10 น.อย่าลืมค่ะเรามีนัดกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแนสกับต่วยลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ